สวัสดีค่ะ สวัสดีอยู่กับสาวดั้มซิ่งค่ะ วันนี้เรามาดูนี่ คุ้นไหม คุ้นบ่พี่น้องคุ้นบ่โอ้ยเขายกถังน้ำมันออกกัน มาดูค่ะวันนี้เจ้าซุปเปอร์เกรซของโทหนึ่ง ไปถึงไหนแล้วนี่ อู้อู้อู้ช่างรื้อเพลากลางออกทำไมเนี่ย โอ้ไม่ใช่ เคลื่อนเพลาเอียงท่อตัวนี้ ถอดท่อออก อุ้ยเพื่อน ถอดกันชนออกด้วยนี่ เปลี่ยนใหม่บ่อ้อกันส้นนี่เสีย ช่วงว่าน้ำมันจุดของยัง ซุปเปอร์เกรช ซุปเปอร์เกรช สุดโซ่ น่าจะเอาไปชุบหรือเปล่าแก้มเนี่ย สองข้างเลย เสตีน่าจะถอดไปชุบแหละค่ะ อู้ ชุดถังลม ชุดลม ข้ออ่อน วันนี้เราก็มาอยู่นี่ค่ะ อู่ชายใหญ่ โอ้ ห่อนๆพี่น้อง บู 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 เก๋าบ่ น้ำหนาหาเรื่องบ่ ฮะ น้ำหนาหาเรื่องดิ บู <laughs> กลางคืนมันเหงา ตอนเช้าก็ยังไม่นอน โอ้จังสิถ่ายหยังให้เบิ่งดอกพี่น้องเนาะ รถบ่ทันได้แล้วอยู่ สร้างเพิ่นก็บ่ทันได้เฮ็ดอยู่เนาะ เพิ่นเฮ็ดคันนี้อยู่ค่ะนี่ เพิ่นเฮ็ดคันนี้อยู่เนาะ แค่นี้ล่ะ แหนบมา ชะซีชะซี เห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้ว ชุดยิงทรายเลยนี่ แจ๋ววะ ดูอ่ะ เนี่ยของจริงเลย ของจริง <laughs> ยางหัว รถยางหัว ของจริงแล้วค่ะนี่ ชุดยิงทรายนะนี่ เจ๋วเหรอวะ อู่ชายใหญ่ แพงมากเลยนะนี่ เห็นทางภาคกลางเขารับจ้างยิงทรายทั่วประเทศนะ ลืมชื่อไม่รู้ชื่ออะไรค่ะ แพงมากนะ รับยิงทรายนี่ ทั้งคันเลย เออ มีรถน้ำเรียบร้อย รถน้ำหรือรถส้วมกับประจักพี่น้อง นี่ พอดีมือเลยว่ะ โอ้ นี่ไหม พอดีมือเลยพี่น้องเอ้ย อู้ แจ๋ววะแจ๋ววะ อู่ชายใหญ่ อีแตนก็มีนะ อีแตนก็มีใครสนใจ นี่ให้เบิ่งพี่น้องเบิ่งสีรถคันนี้เนาะ สีรถคันนี้หมดเรา 150,000 นะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะ เจ้าของเพิ่นเคยบอกราคาอยู่ค่ะ ตั้งแต่วันงาน meeting แล้ว สวยสวย สีเขียว สีเขียวเหลือบม่วง งามบ่พี่น้อง งามบ่คันมีเงินอีหยังก็งามเบิดค่ะคันเงินมี เงินมีอะไรก็ดีไปหมดนะคะ คันนี้เป็น กระบะของเจ้าซุปเปอร์เกรซนะคะ อยู่กับผมเอี่ยวรั่นทุ่ง อันนี้ใช่ของเทเลอร์ไหมคะ อ๋อ นี่ค่ะ กระบะเทรลเลอร์ของเสี่ยตินนะคะ อันนี้ว่าแม่นได้เนี่ย อันนี้ว่าแม่น โอ้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 2ดูเชื่อมข้างใน เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเบิ่งเอาเด้อ อธิบายบ่ถูกแล้วค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายละ มันต้องเป็นจอบ่ หึ นี่ล่ะ แต่ยังบ่ทันได้คืบหน้าปานใด แต่ก็เกือบแล้วล่ะพี่น้อง ไล่เชื่อม เหลือไล่เชื่อมค่ะ ไล่เชื่อม เทรลเลอร์ก็บ่โดนดอกเนาะ มันบ่ได้ไหม้คือยัง อันนี้ ทำไม่นานค่ะ ของเสี่ยเบียร์ก็ไม่นานเหมือนกัน อ้าว พ้อกันส่ำนี้ล่ะพี่น้อง คลิปต่อไปเด้อ สวัสดีค่ะ